ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีสินค้าอีกหนึ่งสินค้านะมานำเสนอเพื่อนๆนะ เป็นตัว เขาเรียกอะไร ออกซิเจน เป็นแบบลูกสูบ เป็นปั๊มลูกสูบนะ ตัวเนี้ยผมบอกเลยนะสำหรับสายเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับ หรือว่าจะแบบพกพาเขาจะมีสองเวอร์ชันนะ เป็นแบบว่าสามารถพ่วงเสียบปลั๊กกับไฟบ้านได้กับพ่วงกับแบตเตอรี่ได้ ที่เราจะเคลื่อนย้ายไปขายของหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้เพื่อนๆดูก่อนว่า ตัวเนี้ยผมใช้งานจริงนะ ผมบอกก่อน ผมใช้มาประมาณครึ่งปีแล้ว เดี๋ยวผมกลับกล้องให้เพื่อนๆดูสักครู่นะแป๊บนึงนี่ครับเพื่อนๆตัวนี้ ตัวนี้เป็นเป็นออกซิเจนแบบลูกสูบนะ เป็นตัว ปั๊มที่เราจะใช้กับปลั๊กไฟบ้านนะ ตัวนี้เขาจะมี <coughs> ท่อมาให้เรานี่ฮะ นี่ตัวนี้จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดช่อง แล้วก็เรียงกันมาเลยว่าเราจะเข้าตู้ไหนหรืออะไร แต่ที่สำคัญนะ บอกไว้ก่อน มีตัวนี้ยิ่งดี ตัวนี้เป็นตัวกรองนะฮะทำให้น้ำใสนะครับนี่ เห็นไหมฮะ มีถ่ายจากสถานที่จริงเลยเพื่อนๆอันนี้ผมเลี้ยงกุ้งใหญ่โดยกุ้งก้ามกรามนะครับ เป็นไซส์กลางนะฮะตัวนี้แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็น กุ้งตัวเล็กก็คือเป็นกุ้งเต้น ขอโทษทีนะฮะมืดไปนิดนึงตัวนี้จะมี เป็นข้างล่างเห็นไหมออกซิเจนที่เห็นเห็นดูเนี่ย แล้วก็ผมก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะฮะให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ ตัวนี้นี่อันนี้ก็จะมีตู้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมฮะซึ่งตัวเนี้ยเขาเราก็แยกออกมาว่าเราจะใช้ตัวไหนคือประมาณยังไงนี่เป็นตู้ล่างเห็นไหมเพื่อนๆดู นี่ นะฮะปั๊มตัวนี้ผมใช้มาครึ่งปีอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิป นะใช้ดีมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาส่วนความร้อนก็เป็นเรื่องปกติ อันนี้เป็นร้อนความร้อนใช่ไหมมือจับได้ถามว่าร้อนไหมก็คือร้อนในระดับหนึ่ง แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆนิดนึงว่า คือการทำงานเขาค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆใช้งานได้จริงอย่างที่ผมบอกก็คือ ทนทานและผมใช้มาประมาณครึ่งปี ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะสามารถ สั่งจิ้มไปที่ตะกร้าได้เลยนะครับว่าตอนตอนนี้ เครื่องตัวนี้ปั๊มตัวนี้คือน่าใช้มากยังไงก็ ลองไปดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางหรือว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจจะเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง หรือสัตว์น้ำชนิดอื่นลองดูปั๊มตัวนี้ผมบอกนะครับตอบโจทย์ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ